สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องนุ่นค่ะในงวดวันที่1ตุลาคม2567คลิปนี้เป็นคลิปที่2เนาะค่ะหรือว่าโค้งสุดท้ายเนาะน้องนุ่นเนาะเพราะว่ามื้อนี้มาตามน้องนุ่นกับวันที่29แล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นจังไดน้องนุ่นได้ยินว่าฝันอีกแล้วว่าซั่น
ค่ะเมื่อคืนนี้ก็ฝันว่าดีขึ้นเทิงรถเนาะค่ะ ขึ้นเทิงรถแล้วมีเครื่องบินนั่นเหาะมาประมาณ5-6คันค่ะเหาะอยู่เทิงฟ้าเหาะมาบัดนี้คนก็หลายๆนี่นะคะ มันสิเป็นเดินเป็นที่กว้างเลยค่ะบ่มีต้นไม้บ่มีหยังแต่ว่าหั้นเป็นเดินกว้างบัดทีนี้พอหนูอยู่เทิงรถแล้วเงยหน้าขึ้นไปเทิงฟ้านะคะหันเบิ่งเพิ่นเหมือนได้ว่าเพิ่นฉายคือจั่งฉายหนังกลางแปลงนี่แต่ว่ามันหั้นบ่มีจอหนัง เพิ่นหั้นฉายขึ้นเทิงฟ้าฉายแล้วบัดนี้
ค่ะ
เป็นรูปร.10กับพระราชินี
อืม
เป็นรูปร.10กับพระราชินีหนูก็เบิ่งก็แหงนเบิ่งจั่งซี้ในความฝันพอแหงนเบิ่งแล้วน่ะเพิ่นฉายขึ้นมันเป็นแสงงามงามแสงสีทองสว่างทั่วฟ้าเลย
โอ้
บัดนี้พอเห็นแล้วตัวหนังสือก็ขึ้นเนาะค่ะขึ้นมาแล้วเห็นตัวเลขสองตัวข้างหลังเห็นสองตัวขอหลอ สองตัวแบบเต็มๆเลย หนูเห็นเป็น91
เห็นเป็น91
แม่นเห็น91ตัวหนังสือลอยขึ้นแล้วบัดนี้ตัวเลขเพิ่นก็ลอยตามมานะคะ หลังจากนั้นหนูก็รู้เมื่อ
อืม
ตัวเลขนั้นสีงามงามเป็นสีทองทองเหลืองอร่ามเลย
ค่ะ
หลังจากนั้นหนูก็มาทบทวนความฝันเนาะรู้เมื่อขึ้นก็เลยว่าโอ้ฝันเห็นร.10กับพระราชินีจั่งซี้นะคะ เห็นตัวเลขสองตัวเพิ่นเหมือนว่ามันขึ้นมานำก้นตัวหนังสือนะเขาลอยขึ้นมาเลย
ค่ะ สิขอถามบัดนี้ ในความฝันของน้องนุ่นน่ะ น้องนุ่นนี่นั่งอยู่เทิงรถบ่
นั่งเทิงรถค่ะ
รถนี่เป็นรถอีหยัง
รถนี่คล้ายๆคือจั่งรถหกล้อแต่ว่ามันบ่แม่นมันเป็นสี่ล้อนะคะสมัยก่อน เป็นคล้ายๆกับรถหกล้อจั่งซี้นะคะแต่ว่ามันหั้นบ่แม่น
เป็น มันเป็นรถสี่ล้อ
แม่นเป็นรถสี่ล้อ
บัดนี้เห็นป้ายทะเบียนรถบ่
บ่เห็นค่ะ
บ่เห็นหูแต่ว่านั่งอยู่เทิงรถ
แม่นค่ะ
แล้วแนมขึ้นไปเทิงฟ้านี่เห็นมันเป็นแสงขึ้นเทิงฟ้า
เห็นเหมือนเป็นแสงเขาฉายขึ้นนะคะฉายขึ้นเทิงฟ้าหนูก็แนมเบิ่งบัดนี้มันเป็นแสงสะท้อนออกมาเป็นสีทองเลยนะคะสีทองสีเหลืองงามงาม
อยู่เทิงท้องฟ้าบ่คะ
แม่นค่ะหันเป็นรูปร.10กับพระราชินี
เห็นชัดเจนเลย
เห็นชัดเจนเลยค่ะ
ร.10กับพระราชินีปัจจุบันนี่เนาะ
แม่นค่ะ
แล้ว ในความฝันนี่น้องนุ่นว่าเห็นตัวหนังสือนี่ตัวหนังสือมันลอยมาจังได
คล้ายๆว่าคือจั่งคนพิมพ์นะคะ พิมพ์ตัวหนังสือบัดนี้มันก็สิเป็นขึ้น เป็นตัวหนังสือขึ้นนะคะ
ค่ะ
บัดนี้พิมพ์ไปแล้วตัวหนังสือนั้นหั้นเป็นสีทอง สีเหลืองทอง
อืม
หลังจากนั้นก็ตามด้วยตัวเลขมา
อืม ตัวเลขก็ตามมานำก้น
แม่น
แล้วตัวหนังสือนั่นเพิ่นพิมพ์ว่าจั่งใดเพิ่นเขียนว่าจั่งใด
อันนี้จำบ่ได้ค่ะ
จำบ่ได้อืม
แม่นจำบ่ได้ว่าเพิ่นพิมพ์ว่าจั่งใดแต่ว่าหั้นเห็นตัวเลขหั้นเห็นตัวเลขสองตัวเป็น91ลงแม่นชัดเจนเลยค่ะที่ลงท้าย
อืม ชัดเจนเลย อืม เป็นตัวสีเหลืองทองบ่คะ
เป็นตัวสีเหลืองทองสีเหลืองทองงามงาม
อืม
มันก็สะท้อนกับรูปเพิ่นนำหั้นนะคะ
อืม อืม แต่ว่ารูปเพิ่นก็โชว์อยู่เทิงท้องฟ้าแล้วก็มีตัวเลขพร้อม
แม่น แม่นค่ะ
โอ้
เหมือนเพิ่นมาแบบว่ามาพบปะกับประชาชนจั่งซี้นะคะเขาก็ฉายให้เบิ่งเปิดให้เบิ่งจั่งซี้นะคะในความฝัน
อืม อืม ค่ะ ตัวเลขก็เอาที่น้องนุ่นเห็นเนาะเอาที่น้องนุ่นเห็นค่ะ
91 แม่น ค่ะ
แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากตีเพิ่มก็สามารถตีได้คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะว่าฝันแบบนี้นี่ ตัวเลขสิเป็นตัวใดเนาะค่ะบ่แน่อาจสิมา รหัสเพิ่นก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าอาจสิมาพ.ศ.เกิดเนาะค่ะ อาจสิมาอายุก็ได้ก็บ่แน่ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมตีเอาเนาะค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆนี่น้องนุ่นให้มาก็คือ91แม่นบ่น้องนุ่น
ค่ะแข็งๆเลย
แคนๆ91เนาะค่ะเน้นๆเนาะค่ะ
91 ค่ะ แต่ก็อยากให้กลับนำค่ะ61กับ97จั่งซี้นะคะ
กันไว้บ่คะ
แม่นกันไว้
เพราะว่า
9กับ6ตัวเดียวกัน
9กับ6ตัวเดียวกันเนาะค่ะ
แม่นค่ะ 7กับ1นี่ตัวเดียวกัน
ค่ะ7กับ1ตัวเดียวกัน เพิ่นว่าให้กันไว้เนาะค่ะ แล้วก็ติดรหัส ติดไอ้ล้อ10ไว้นำเนาะ
ค่ะ
ติดล้อ10ไว้นำเพราะว่ารัชกาลที่10เนาะค่ะ
แม่นค่ะ10
10เนาะติดไว้นำกันไว้ค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน เพิ่นตีเอาเนาะน้องนุ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเน้นๆก็คือ91แม่นบ่น้องนุ่น
ค่ะ
91เนาะค่ะ เห็นชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยค่ะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่โตขึ้นเบ้อเร่อเลย เหลืองทองแม่น
ตัวสีทองเลย ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ แล้วหลังจากน้องนุ่นเห็นรูปรัชกาลที่10กับพระราชินีขึ้นปุ๊บนี่ แล้วเครื่องบินนี่เห็นบ่
เครื่องบินนั่นตอนแรกก่อนเพิ่นสิฉายขึ้นน่ะค่ะ เครื่องบินนั่นก็เหมือนว่าเหาะวนอยู่หลายรอบอยู่ค่ะ
อืม
บัดหลังเพิ่นสิฉายอะ
ค่ะ
เครื่องบินก็บ่เห็น เครื่องบินขับ
ก่อนเพิ่น
ไปแล้ว
หลังจากเห็นเครื่องบินแล้ว สักพักหนึ่งเครื่องบินก็หายบ่คะ
ค่ะ
แล้วก็สิ
เพิ่นก็เปิดแบบว่าฉายขึ้นเทิงฟ้าเลยค่ะฉายรูปอันร10ขึ้นเลยค่ะ
ก็เป็นแสงขึ้นท้องฟ้าเลย
แม่นแม่นค่ะ
บัดนี้คนเบิ่งหลายบ่
คนนั้นมาเต็มเลินเลยมาเต็มเลินแล้วเขาก็ถือเหมือนถือธงชาติแล้วก็ เหมือนแบบว่าในความฝันเขาก็แบบว่าพนมมือเนาะเขาเห็นเนาะเขาก็พนมมือขึ้นเขาก็แบบว่า
อืม
ชู ธงชาติขึ้นนำ
อืม
คนเต็มเลินเลยกว้างกว้างเลินนะ
อืมค่ะ
แต่ว่าบ่มีป่าบ่มีต้นไม้เป็นเลินกว้างแบบ
ค่ะ
บ่มีอิหยังเลยมีแต่คน
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนุ่นเนาะค่ะในงวดวันที่1ตุลาคม2567นี่ค่ะน้องนุ่นมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่มีค่ะ
มีซ้ำนี่เนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณน้องนุ่นได้หลายบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนุ่นค่ะ ในงวดวันที่1ตุลาคม2567นี่ค่ะ น้องนุ่นนี่เพิ่นฝันบ่ยาวฝันสั้นๆเพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นเครื่องบินบินวนเพิ่นว่าบินรอบประมาณ 5-6 คันเพิ่นว่าบินอยู่เทิงท้องฟ้าเพิ่นว่า อยู่บริเวณ แถวหน้าเนาะค่ะเพิ่นว่าแถวหน้าแถวป่าเขาเพิ่นว่าค่ะบินวนแล้วหลังจาก บินวนแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็เห็น เขาฉาย ไฟขึ้นเทิงฟ้าเพิ่นว่าเป็นคือไฟฉายหนังนี่เพิ่นว่า ฉายขึ้นเทิงท้องฟ้าเลยเพิ่นว่า หลังจากนั้นก็ปรากฏรูปภาพ รัชกาลที่9เนาะค่ะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9กับพระราชินีเพิ่นว่า เฮียงข้างกันเพิ่นว่าค่ะเห็นเป็นรูปเพิ่นเนาะค่ะทั้งสองพระองค์เพิ่นว่าเฮียงข้างกันแต่ว่าแสงไฟที่ฉายขึ้นท้องฟ้านี่เป็นสีเหลืองทองเพิ่นว่าเต็มท้องฟ้าเลยเพิ่นว่าเหลืองอลามเนาะค่ะปรากฏรูปเพิ่นแล้ว ก็มีตัวหนังสือปรากฏขึ้นเพิ่นว่าลอยมาปรากฏขึ้นแล้วก็มีตัวเลขเนาะค่ะ ลอยตามตัวหนังสือมาเพิ่นว่าแต่ว่าชัดเจนแห้งก็คือเลข2ตัว91เพิ่นว่าค่ะตัวบักใหญ่เพิ่นว่าปรากฏขึ้นอยู่บนท้องฟ้าเนาะค่ะสีเหลืองทองอลามเลยเพิ่นว่าค่ะอยู่ข้างกันกับ ตัวหนังสือเพิ่นว่าค่ะตัวเลขอยู่ข้างกับตัวหนังสือแต่ตัวหนังสือบ่ฮู้ว่าเขียนว่าจังไดเพิ่นว่าแต่ว่าตัวเลขนี่ชัดเจนแฮงกับ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10กับพระราชินีเนาะค่ะเพิ่นว่าชัดเจนแฮงเพิ่นว่าเห็นชัดเจนแฮงเพิ่นว่า เหลืองอลามเต็มท้องฟ้าเลยเพิ่นว่าค่ะหลังจากนั้น เพิ่นก็พนมมือขึ้นเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันพนมมือขึ้นแล้วก็ประชาชนที่อยู่ข้างล่างเพิ่นว่าในความฝันนี่เห็นประชาชนนี่เต็มเพิ่นว่าค่ะชาวบ้านราษฎรนี่พนมมือขึ้นแล้วก็ โบกธงเพิ่นว่าโบกธงสะบัดเนาะค่ะสะบัดธงอยู่ข้างล่างเพิ่นว่าค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะหลังจากนั้นน้องนุ่นก็หูเมื่อเพิ่นว่าค่ะบ่เคยฝันจังสิจักเทื่อเพิ่นว่าค่ะน้องนุ่นนี่ก็เลยให้ตัวเลขมาค่ะในความฝันนี่ก็คือ91เนาะค่ะเป็นเลขที่เพิ่นเห็นอยู่เทิงท้องฟ้าเนาะค่ะเลขลอยมาบนท้องฟ้าเนาะค่ะเห็นชัดเจนตัวสีทอง เพิ่นว่าตัวสีเหลืองทองเลยเพิ่นว่าค่ะเหลืองอลามคือทองเลยเพิ่นว่าค่ะ91เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็โตกันเพิ่นให้มาก็คือ61เนาะค่ะ เพราะว่า9กับ6เป็นตัวเดียวกันเพิ่นว่าก็กันไว้นำ61เพิ่นว่าแล้วก็1กับ7เป็นตัวเดียวกันเพิ่นก็ให้มาเป็น97นำเนาะค่ะ ที่แน่ชัดเลยชัดเจนเลยเพิ่นเห็นรัชกาลที่10เนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็น10นำแน่เพิ่นว่าค่ะเพราะว่า ติดรัชกาลที่10ไว้นำเนาะค่ะเป็นตัวกันเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนุ่นค่ะในงวดวันที่1ตุลาคม2567นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นสุขหูสุขคนค่ะแต่ก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ